มันนี่จะเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับ จะเซอร์ไพรส์ด้วยนี่ iPhone 12 Pro Max เขาอยากได้มานานแล้ว ให้ก่อนวันเกิด โอเค ไปดูกัน ดูนะครับ เขายังไม่รู้ตัวนะ
หอบผ้ามาทำไม
พาดูไอ้อ้วน อ้วน อ้วนมาอะไร
ก็ได้ ไปในห้องไปเล่นในห้องก็ได้แต่ แมงเม่าเต็มเลย
เอ้า <laughs> ใครเนี่ย ในโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ไหนขอดูหน่อย ในโทรศัพท์อยู่ไหน
ทำไม
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนดูหน่อย
เปิดทำไม
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนดูหน่อย
โอ๊ย
ไหน
ทำไม
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนดูหน่อย เอาไหมเนี่ย
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เอาไหมเนี่ย
โทรศัพท์ใคร
จะเอาไหมล่ะ
พ่อโกหกหนูไหม
จะเอาไหมล่ะ
พ่อโกหก
จะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยว พ่อไม่ให้ง่ายขนาดนี้หรอ
เอาจะเอาไหมล่ะ
เฮ้ย
จะเอาไหมล่ะ
ของใคร
<laughs> จะเอาไหม
ของใคร
ไม่เอาคืนมา
เดี๋ยวดูก่อน
เอาคืนมา เอาคืนมา
ของใคร
เอาไหม ของปลอมไหม
พ่อซื้อเหรอ พ่อซื้อเหรอ
ก็ใครอยากได้
พ่อซื้อเหรอแม่ พ่อซื้อเหรอ
เอาเครื่องเก่ามารีบ
ซื้อให้ตัวเองเหรอ
ให้ดูนี่
เครื่องเก่ามาแลกนะ
เอาเครื่องเก่ามาแลกพ่อ
เอามาให้เลยเครื่องเก่า
หายโอเคไหมเช็คดูสิ โอเคยัง
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
ทำไมให้ล่วงหน้านานจัง
รักไหม รักไหม ดูสิดูสิ หันหน้ามา
โอ๊ย
<laughs>
เครื่องเก่าอยู่ไหนเครื่อง